สองตัวล่างชุดเดียว งวดนี้ สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆนะครับ วันนี้มาดูสูตรคำนวณเลขสองตัวล่างชุดเดียว งวดนี้ครับ สูตรที่นำมาคำนวณครับมีสองสูตรแบบนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งครับเป็นหลักแสนบวกหลักพัน บวกสิบล่างสองครั้งจากนั้นบวกหน่วยล่างและสี่คงที่ สูตรที่สองครับหลักพันสองครั้ง บวกหน่วยบนอีกสามครั้งจากนั้นบวก สี่เช่นเดียวกันครับไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลข พร้อมกันเลยครับ ครับตัวเลขที่นำมานะครับเป็นรางวัลที่หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่และ รางวัลเลขท้ายสองตัวกับสาม สอง จำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมาคำนวณกับสูตรสองสูตร จากสูตรที่หนึ่งครับหลักแสนเลขห้า บวกหลักพันเลขหก สิบล่างสองครั้งเลขสาม หน่วยล่างเลขสอง และบวกสี่คงที่ครับ รวมตัวเลขครับ ห้าบวกหกบวกสามบวกสาม บวกสองบวกสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบสามครับ จากนั้นจะเอาใช้ตัวท้ายหลักหน่วยนะครับตัวเดียวจะได้เลขสาม สูตรที่หนึ่ง ต่อมาครับสูตรที่สอง หลักพันสองครั้งเลขหก บวกหน่วยบนเลขสี่สามครั้ง บวก ค่าสี่คงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้ หกบวกหกบวกสี่บวกสี่ บวกสี่บวกสี่ได้ ยี่สิบแปดครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขแปด ใช้ตัวท้ายครับ เป็นสามแปด ทดสอบนะครับก็เลขที่ออก เลขล่างครับเราเลขท้ายออกสามแปด คำนวณได้ตรงครับ สามแปดงวดที่หนึ่ง ต่อไปนะครับคำนวณต่อจากงวดที่สอง งวดที่หนึ่งคือหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งล่างสามแปด จากวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับ หลักแสนเลขหนึ่ง บวกหลักพันเลขเจ็ด สิบล่างครับ สามสองครั้ง หน่วยล่างแปด และสี่คงที่ รวมครับ หนึ่งบวกเจ็ดบวกสามบวกสามบวกแปดบวกสี่ได้ ยี่สิบหกครับ หลักหน่วยตัวท้ายหก ส่วนที่สองครับหลักพันสองครั้งเลขเจ็ด หน่วยบนนะครับหนึ่งสามครั้ง และสี่คงที่ รวมตัวเลขครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด ตัวท้ายหลักหน่วยได้หนึ่งครับ เป็นหกหนึ่ง เลขล่างนะครับรางวัลเลขท้ายออกหกหนึ่ง เข้าตกครับ งวดที่สอง ต่อไปนะครับเรานำสูตร จากสูตรตรงนี้ครับคำนวณ ต่องวดที่สามนะครับนำมาตรวจสอบ รางวัลที่หนึ่งคือหกหกเก้าแปดสี่สามล้านหกหนึ่ง หลักแสนนะครับหก บวกละพันเก้า สิบล่างหกสองครั้ง หน่วยล่างหนึ่ง และสี่คงที่ รวมครับ หกบวกเก้าบวกหกบวกหก บวกหนึ่งบวกสี่ได้สามสิบสอง ตัวท้ายหลักหน่วยสองครับ สูตรที่สอง หลักพันเก้าสองครั้ง หน่วยบนเลขสามสามครั้ง และสี่คงที่ รวมครับ เก้าบวกเก้าบวกสามบวกสามบวกสาม บวกสี่ได้สามสิบเอ็ด ได้หลักหน่วยหนึ่งครับ เลขได้สองหนึ่ง เลขที่ออกนะครับรางวัลเลขท้าย แล้วก็ต่อมาออกสอง หนึ่ง ครับ เข้าตรง งวดที่สามนะครับ จากนั้นเรานำสูตรนี้นะครับมาใช้ในการคำนวณต่อในงวด วันที่สอง มกราคมครับโดยใช้ เลขจากงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับคำนวณ คือศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามล่างสองหนึ่ง หลักแสนครับศูนย์ หลักพันสอง สิบล่างสองสองครั้ง หน่วยล่างหนึ่ง และบวกสี่คงที่ ผลรวมครับ สองบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสี่เป็น สิบหก หลักหน่วยหก ต่อมาครับ สูตรที่สองหลักพันสองครั้งเจ็ด หน่วยบนเลขสามสามครั้ง และบวกสี่คงที่ ผลรวมครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกสาม บวกสามบวกสี่ได้ ยี่สิบเจ็ด หลักหน่วยเจ็ด ที่คำนวณได้ครับ หกเจ็ด สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สรุปเลขจากสูตรอีกครั้งครับ เลขล่างชุดเดียว คำนวณได้ หก เจ็ด งวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ